มาแล้วครับ นานๆจะได้แวะมาเยี่ยมที เป็นไงบ้างอยู่ดีมีแฮงอยู่หรือเปล่าเนี่ย ออกไข่กันหรือยังโอ้ย จิกกันจนขนหล่นเลย เหลือ3ตัวตรงๆเหมือนเดิม ไม่มีเพิ่มเลย3ตัวตรง ขนร่วงหมดแล้ว จิกกินอะไรเนี่ย มาสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนิดหนึ่งโอ้ยกินยาเลยนะ โอ้โห โอ้โหอย่าจิกนะ จิกกล้องไม่ได้เลย ราคาแพงจิกกล้องไม่ได้ กินอะไรได้บ้างเนี่ยโอเค เอาหญ้าปากคอกให้กินเนี่ยกินไหมเนี่ย จะเอาหญ้าปากคอกให้กินนะโอ้นี่หญ้า โอ้โห โอ้ แย่งกันกินเลย อร่อยใช่ไหมเนี่ย หมด เอาอีกอร่อยเอาอีก อร่อยอร่อยเอาอีก อย่าจิก หัวแม่มือเข้าไปด้วยนะ กินให้อิ่มไปเลยครับ ยังไม่มีใครป้อนใช่ไหมช่วงนี้ โอ้โอ้ไล่กันละไล่กันละ เต้นระบำนะ ให้มันกิน สวยรู้เอา มาป้อนอาหารให้กับนกกระจอกเทศนะ แต่ละทีต้องป้อน อยากดูต้องมีแลกเปลี่ยน ต้องมาป้อนอาหารด้วยโอ้โหโอเคโอเค สุดยอดก็โอ้จิกนิ้วมือเลย เอา ทีละนิดละหน่อยเนาะ พอเป็นยา เราวิ่งไล่กันต่อ แต่ละทีไม่มีอะไรมาฝาก มาหยิบหญ้าปากคอกแล้วให้กินอ้าว ปีกเปิก ล่อนหมดแล้วปีกเปิก เหมือนว่าเราจะป้อนแต่ว่าจะถ่ายรูป ไม่มีอะไรมาให้กิน มาถ่ายรูปเฉยๆมาขอเก็บภาพซะหน่อย นกกระจอกเทศ ของคนอื่นเขา เราก็มาแอบถ่าย พอได้เซลฟี่ ครับเอามาฝากกับท่านผู้ชม ดูให้จะจะว่านกกระจอกเทศ ลักษณะมันเป็นอย่างไร แบบนี้แหละ กระจอกหลังเล็ก มีอยู่3ตัวตรงๆ ทำอะไร เล่นอะไร เต้นระบำให้ดูหน่อย เต้นระบำให้ดูหน่อย อะไรแป๊บแป๊บแป๊บอย่าจิกกล้องเด้อไม่ใช่ของกินเด้อกินไม่ได้เด้อ อ๋อกินใบหมอน โอเคครับอ๋อเป็นอะไรเอ่ย ตรงนั้นมีใบหมอนให้กิน โอเคครับ โน้มกิ่งแล้วลงมาให้กินก็เอื้อมไม่ถึง อะไรดีโน้มกิ่งลงมาให้เนี่ย โอ้ยตาแป๋วเลยเว้ยหิว มาเล่นกับนกกระจอกเทศ นานๆได้มาเล่นกับเขาที เหลืออยู่3ตัวตรงๆนี่แหละไม่มีเพิ่มสมาชิกเลย3ตัวตรงๆเดินเลาะไปเลาะมาแล้ว พื้นที่แคบเนาะเราใช้ ผักสวนครัว นกก็น้ำลายใหญ่ใส่อยากจะกินผักสวนครัวแล้ว จ้องอยู่แล้วเมื่อไรจะได้กินผักสวนครัวนี้ นกพวกนี้มันจะกินหญ้านะกินหัวอาหารมาแล้ว ดูมุมนี้บ้าง มุมสูงสูง สวัสดีหน่อย สวัสดีมุมสูงสูงหน่อย ต้นจัง มีอะไรให้กินแล้ว จะกินต้นกระถินไหม เอาสวบกับเลย เอบเอบโอ้โอ้โอ้ เอื้อมลงมาไม่ได้ จะเอื้อมลงมาให้กินเยอะ ชอบกิน ยัง ด้วยเด้ ชอบ แต่นี้ไม่กินเลยตัวเล็ก ตัวเล็กกินไม่เป็น โอ้ยมด แป๊บเดียวเกลี้ยงเลย โอ้โห มาแล้ว เลี้ยงนกกระจอก ไม่ยอมเต้นระบำ